จากการที่จะเพิ่มวันเข้าไปในเดือนที่12เนี่ยเป็นการเพิ่มเดือนเข้าไปแทนเลยฮะคือสมัยก่อนเนี่ยเขามีถึง13เดือนด้วยกันเลยนะ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านเลยละกันนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak ครับและวันนี้ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีปีใหม่ทุกคนก่อนเลยละกันนะครับผมสำหรับปี 2024 นี้นั่นเองครับ แม่ก็ผ่านไปอีกปีหนึ่งแล้วนะครับที่เราเนี่ยผ่านอะไรกันมาเยอะมากซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับผมเนาะก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องแย่ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นในปีนี้ส่วนตัวผมที่อายุเข้า 28 เนี่ยอย่างน้อยผมก็ขออวยพรต้นปีให้กับน้องๆต่อให้ปีที่แล้วนะครับมันจะแย่แค่ไหนเนาะปีนี้เราก็สู้กันใหม่ปีนี้เราก็ตั้งต้นใหม่และทำให้มันดีกว่าปีที่แล้วละกันส่วนใครที่มันดีอยู่แล้วก็ทำให้มันดีมากขึ้นมากขึ้นไปละกันนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นี้ด้วยละกันนะครับผม ส่วนใครอายุมากกว่านี่อวยพรผมด้วยนะคือผมไม่สามารถอวยพรให้คนอายุมากกว่าได้ไง <laughs> ไหนๆวันนี้เป็นคอนเทนต์แรกของปีเลยเนี่ยผมก็จัดหนักจัดเต็มให้เลยละกันถามว่าคอนเทนต์นั้นคืออะไรก็วันปีใหม่นั่นแหละฮะถามว่าคอนเทนต์อะไรมันก็คือคอนเทนต์ที่ว่าวันปีใหม่อ่ะทำไมต้องเป็นวันปีใหม่แล้ววันปีใหม่ทำไมต้องเป็น1 มกราแล้วที่มาของวันปีใหม่มันคืออะไรกันแน่เอาเป็นว่าผมแบบจะสรุปภาษาบ้านๆให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วก็เอาให้คุณผู้ชมเนี่ยแบบคือกูเคี้ยวให้มึงแล้วอ่ะมึงอ้าปากแล้วรอจากปากกูแล้วก็กลืนได้เลยอ่ะแค่นั้นพอโอเคป่ะเอาเป็นว่าในวันนี้นะครับผมเป็น Pongpitak เนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูกันว่าที่มาประวัติความเป็นมาของคำว่าปีใหม่นั้นมาจากไหนกันแน่และทำไมวันปีใหม่ต้องเป็น1 มกราหรือก่อนที่จะมาเป็นปีใหม่ที่เขาเป็น1 มกราเนี่ยเคยเป็นวันไหนมาก่อนวันนี้ผมรวบรวมข้อมูลมาให้คุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยเลยครับเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการรอช้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันดีกว่าแต่ว่าก่อนอื่นเลย ปีใหม่นี้ขอหน่อยขอหน่อยขอเลยผมขอให้คุณผู้ชมนะครับผมช่วยกดไลค์คลิปนี้คลิปแรกของปีขอสัก 5,000 ไลค์ได้ไหมถ้า 5,000 ไลค์และ 5,000 แชร์ด้วยจะดีใจมากเลยขอเลยครับคลิปแรกของปีช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและถ้าเกิดกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณจากใจมากๆเลยนะครับผมยังไงผมรบกวนคุณผู้ชมนิดนึงแล้วกันนะครับโอเคถ้าคุณผู้ชมพร้อมมาแล้วอยากไปดูข้อมูลกันว่าวันปีใหม่นี้มีที่มาไงงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับไม่มีสปอนเซอร์นะไปดูกันเลย หากเราถามว่าวันปีใหม่นั้นมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันมาจากไหนและทำไมวันปีใหม่ต้องเป็นวันที่1 มกราคมด้วยเนี่ยคำตอบนี้เนี่ยผมเตรียมให้คุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดคำตอบไปตรงนี้เลยเนี่ยผมว่าหลายๆคนอาจจะงงเพราะฉะนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจ ไล่ไปเป็น step step ก่อนเลยละกันนะครับโดยอย่างแรกนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนเลยว่าคำว่าปีใหม่ในณที่นี้เนี่ยจริงๆแล้วว่ามันไม่ได้มีแค่วันเดียวนะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยลองไป search หาข้อมูลแบบจากวิกิพีเดียหรือว่ายึดจากวิกิพีเดียเป็นหลักเลยเนี่ยเอาจริงๆแค่จากวิกิเนี่ยมันก็มีวันปีใหม่ถึง6วันด้วยกันแล้วนะมีตั้งแต่วันสงกรานต์ไทยครับที่เขาว่ากันว่าเป็นวันที่พระอาทิตย์เนี่ยเคลื่อนตัวเข้าสู่ราศีเมษซึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณวันที่ 13-15 เมษายนวันตรุษไทยโอ้อันนี้ผมไม่รู้จักนะฮะเขาบอกว่าเป็นวันที่เริ่มต้นเดือน 5 ในปฏิทินจันทรคติไทยแต่ยกเลิกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและกำหนดให้วันที่ 1 เมษายนเป็นวันขึ้นปีใหม่แทนนั่นเองต่อมาครับวันตรุษจีนครับอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเป็นวันเริ่มต้นเดือน 1 ตามปฏิทินจันทรคติของจีนซึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณวันที่ 20 มกราคมถึง 20 กุมภาพันธ์นั่นเองต่อมาตรุษจีนแล้วตรุษไทยแล้วตรุษญี่ปุ่นก็มีฮะซึ่งเขาบอกว่าตรุษญี่ปุ่นเนี่ยก็คือใช้วันเดียวกับตรุษจีนเลยแต่เมื่อประมาณสักปีคศ 1873 เนี่ยก็คือได้รับเอาปฏิทินเกโกเรียลมาใช้จึงเปลี่ยนเป็นวันที่ 1 มกราคมหรือว่าเป็นวันปีใหม่ตามทั่วไปแทนนั่นเองและต่อมาครับตรุษยวนฮะนี่ก็คือเป็นวันเริ่มต้นเดือน 1 ตามปฏิทินจันทรคติของเวียดนามซึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณวันที่ 20 มกราคมถึง 20 กุมภาพันธ์เหมือนตรุษจีนเลย แป๊บนึงนะคุณผู้ชมมันผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรแต่ผมให้ Google ช่วยแล้วกันนะครับ
รอเอออัศนะ อัลฮิตริยะ
โอเคก็คือวันนี้แหละครับคือขออภัยอ่านไม่ออกจริงนะฮะคือวันนี้นะครับเขาเป็นวันเริ่มต้นเดือนมุฮัมรอนนะฮะหรือว่าเดือนหนึ่งตามปฏิทินฮิจเราะห์นะฮะของอิสลามนั่นเองซึ่งอันนี้ก็คือ6ตัวอย่างนะครับที่เป็นวันปีใหม่นะครับผมที่ได้รวบรวมมาจากวิกิพีเดียหรือว่าที่เขาขึ้นไว้ในวิกิพีเดียนั่นเองซึ่งถ้าเกิดเราพูดถึงวันปีใหม่แล้วเนี่ยคือจริงๆทั่วโลกมันยังมีอีกหลายที่มากแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามาตั้งคำถามกันดูว่าเอ้าแล้ววันไหนอ่ะคือวันปีใหม่ที่แบบว่าทั้งโลกอ่ะคือใช้เป็นสากลซึ่งถ้าเกิดพูดถึงข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราต้องย้อนความกลับไปแบบอดีตอันไกลโพ้นด้วยเลยฮะถ้าเอาจากข้อมูลที่ผมหามาได้เลยครับแบบเก่าที่สุดเลยนะเขาบอกว่าวันปีใหม่ที่เก่าแก่ที่สุดนะฮะแล้วก็เป็นวันปีใหม่ที่แบบเริ่มต้นของมนุษยชาติเลยเนี่ยตามบันทึกไว้เขาบอกว่ามันถูกริเริ่มขึ้นมาจากในยุคโบราณตั้งแต่สมัยบาบิโลเนียนู่นเลยครับซึ่งตรงนี้นะครับตามข้อมูลได้บันทึกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าอาณาจักรบาบิโลเนียในช่วงศตวรรษที่ 18 ก่อนคริสตกาลนี้นะครับที่ในยุคนั้นเนี่ยถูกปกครองโดยกษัตริย์ฮัมมูราบีเนี่ยเขาได้มีการเฉลิมฉลองวันปีใหม่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกโดยวันที่เขากำหนดให้เป็นวันปีใหม่นั้นเนี่ยจะอยู่ในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิหรือว่าประมาณช่วงเดือนมีนาหรือว่าต้นเดือนมีนาแต่ณตอนนั้นครับเขายังไม่มีการกำหนดวันว่าวันไหนเป็นวันปีใหม่ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยมีวิธีในการกำหนดวันขึ้นมาด้วยการที่ว่าเขาจะใช้วันที่เรียกว่าวันวสันตวิสุวัตหรือถ้าแปลให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือเป็นวันที่กลางวันกับกลางคืนเนี่ยเท่ากันเป๊ะๆมาเป็นวันปีใหม่ในช่วงเดือนมีนาคมที่เขาจะกำหนดให้ทุกคนเนี่ยเฉลิมฉลองในวันครบปีนั่นเองซึ่งวันวสันตวิสุวัตที่ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยก็คือจะอยู่ในช่วงประมาณสัก 20ถึง21 มีนาประมาณนั้นแต่มันก็ยังไม่ใช่วันที่ 1 มกราแบบที่เป็นอยู่ปัจจุบันใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็มีเรื่องราวต่อมาเลยครับจากยุคของบาบิโลเนียครับเคลื่อนมาต่อมาในยุคกรีกซึ่งในยุคกรีกนี้นะครับเขาก็มีการคิดวันปีใหม่เหมือนกันเลยและวิธีการคิดในณที่นี้เนี่ยมันก็คล้ายกับชาวบาบิโลเนียด้วยแต่ตรงนี้มันจะต่างกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าชาวบาบิโลเนียเนี่ยใช้วันวิสันตะวิสุวัตหรือว่าวันที่ตอนเช้ากับกลางคืนเท่ากันเนี่ยมาเป็นวันปีใหม่แต่ชาวกรีกครับเขาจะใช้วันที่เรียกว่าวันเหมายันหรือวันที่กลางคืนยาวที่สุดในปีมาเป็นวันขึ้นปีใหม่ซึ่งวันวันนั้นนั่นก็คือวันที่ 22 ธันวาคมนั่นเองครับและต่อมาครับหลังจากที่มีกรีกไปแล้วเราก็ต้องมีการเคลื่อนมาสู่ในยุคถัดมาซึ่งอาณาจักรนี้เนี่ยว่ากันว่าเป็นอาณาจักรที่มีความสำคัญกับปฏิทินโลกของเราเลยก็ว่าได้ซึ่งอาณาจักรที่ว่านั้นนะครับนั่นก็คืออาณาจักรโรมันนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าอาณาจักรโรมันนี้เนี่ยก็เหมือนกับสองอาณาจักรแรกเลยเขามีการคิดวันปีใหม่ขึ้นมาเหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยความคิดเนี่ยมันด้านแตกออกเป็น2ทางครับซึ่งไอ้2ทางที่ผมว่านั้นเนี่ยคือมันเป็นความคิดที่เขาเลือกที่จะตั้งวันปีใหม่ขึ้นมาโดยความคิดแรกเนี่ยเขาจะตั้งตามพระอาทิตย์หรือที่เขาเรียกกันว่าสุริยคติส่วนอีกคนกลุ่มนึงเนี่ยเขากลับมองตามดวงจันทร์หรือที่เรียกว่าจันทรคติซึ่งไอ้สองอย่างเนี้ยมันเป็นการคำนวณหรือว่าการวางปฏิทินเนี่ยที่ไม่เหมือนกันเลยแต่ถามว่ามันมองได้แบบทั้งคู่เลยไหมมันก็มองได้แบบทั้งคู่เลยครับซึ่งทีนี้เนี่ยมันก็มีคนกลุ่มหนึ่งมองอย่างหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งมองอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายมันเลยเกิดความสับสนกันว่าเอ้าเฮ้ยแล้วเราควรจะยึดจันทรคติหรือสุริยคติเป็นปฏิทินที่มันแบบเป็นสากลดีตรงนี้มันเลยเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นครับสุดท้ายฮะกษัตริย์ของโรมันณตอนนั้นอย่างคิงโรมิลัสครับก็ได้ทำการสั่งให้นักคณิตศาสตร์ฮะรวมถึงนักดาราศาสตร์ต่างๆเนี่ยคำนวณออกมานำทุกทฤษฎีต่างๆทั้งจันทรคติทั้งสุริยคติออกมาคำนวณปั๊บปั๊บปั๊บจนออกมาเป็นผลงานชิ้นหนึ่งชิ้นแรกของโลกซึ่งผลงานชิ้นนั้นนั่นก็คือปฏิทินโรมันโบราณที่ถูกผลิตขึ้นมาและใช้ครั้งแรกของโลกนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้ปฏิทินโรมันโบราณที่ผมพูดถึงนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นต้นแบบและเป็นต้นฉบับของปฏิทินที่แบบมีมาถึงยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้และที่สำคัญกว่านั้นคือถ้าเกิดใครลองหาข้อมูลแล้วจะรู้ว่าปฏิทินโรมันโบราณนี้เนี่ยในตอนแรกมันไม่ได้มี12เดือนเหมือนปฏิทินในปัจจุบันนะแต่มันมีเพียงแค่10เดือนเท่านั้นโดยเริ่มต้นเดือนแรกนะครับนั่นก็คือเดือนมีนาคล้ายๆกับชาวบาบิโลเนียเลยแล้วก็จบเดือนสุดท้ายที่เดือนธันวาส่วนอีก2เดือนที่เหลือเนี่ยก็คือเดือนมกรากับกุมภาเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวฤดูหนาวซึ่งคนในสมัยนั้นเนี่ยเขามองว่าฤดูหนาวนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ ไม่ได้นับอะคือไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เขาแบบเอามาอยู่ในห้วงความคิดเลยก็เหมือนกับว่าพอจบวันสุดท้ายของเดือนธันวาปุ๊บรอวันที่จะวนกลับมาอีกทีเลยนั่นก็คือวันที่1มีนาคมด้วยวิธีการดูจันทรคติและสุริยคตินั่นเองครับทีนี้เนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นอีกแล้วครับคือคนเนี่ยก็งงเข้าไปใหญ่ว่าเอ้าหายไปตั้งแบบเกือบ2เดือนเนี่ยทำยังไงดีล่ะจนในเวลาต่อมาครับได้มีกษัตริย์องค์หนึ่งฮะที่มีชื่อว่าคิงนูมาปอมปิลิอุสครับเขาเลือกที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยการเพิ่มเดือนขึ้นมาอีก2เดือนเพื่อแก้ปัญหาวันที่หายไปหรือช่วงว่างเปล่าของปีซึ่งการแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยมันเลยเพิ่มวันจาก304วันให้กลายเป็น 355 วัน และเดือนก็จะมีถึง 12 เดือนเป๊ะๆเหมือนกับปัจจุบันเลยนั่นเอง แต่ทีนี้เนี่ยถามว่าการแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยมันใช่การแก้ปัญหาที่ 100% ไหมก็ต้องบอกว่ายังไม่ 100% ครับเพราะถ้าเรารู้จริงๆนั่นก็คือ 1 ปีเนี่ยจะมีประมาณ 365ถึง366 วันใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันหายไปไหนละ10 วันจาก 315 มันหายไปอ่ะอีก 10 วัน ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการคำนวณคลาดเคลื่อนครับซึ่งความคลาดเคลื่อนตรงนี้นะครับมันเป็นการคำนวณที่ณตอนนั้นเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะแก้ไขยังไงถ้าเพิ่มวันไปในเดือนนู้นเดือนนี้มันก็จะไม่ลงล็อกกับจันทรคติมันก็จะไม่ลงล็อกกับสุริยคติสุดท้ายคิดไปคิดมาครับหาวิธีแก้ในการเพิ่มวันไปไม่ได้เขาก็เลยเปลี่ยนวิธีการแก้ตรงนี้ครับจากการที่จะเพิ่มวันเข้าไปในเดือนที่12เนี่ยเป็นการเพิ่มเดือนเข้าไปแทนเลยฮะคือสมัยก่อนเนี่ยเขามีถึง13 เดือนด้วยกันเลยนะซึ่งไอเดือนที่ว่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในทุกๆ 2-3 ปีซึ่งคนที่จะกำหนดว่ามันจะมีเดือนพิเศษเนี่ยขึ้นมา1เดือนเนี่ยเป็นใครคนคนนั้นนั่นก็คือคนที่เป็นกษัตริย์หรือคนที่ปกครองอยู่ณตอนนั้นนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันก็เหมือนจะเป็นการแก้ปัญหานะแต่มันก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้อยู่ดีเพราะมันดูไม่เป็นสากลเอาซะเลยอ่ะดูเหมือนกับว่าถ้าผมเป็นผู้ปกครองอย่างเงี้ยผมก็แบบอยากจะเพิ่มปีนี้ให้มีเดือนเพิ่มขึ้นมาอีกเดือนนึงถามว่าเพิ่มขึ้นมาทำไมอยู่ๆวาระของผู้ปกครองสมมติมีอยู่4ปีต่อ1ครั้งแล้วก็จะมีการเลือกใหม่จากประชาชนปีนี้จู่ๆฉันอยากแบบสบายสักเดือนนึงฉันก็เพิ่มเดือนเข้าไปได้ถูกปะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ดูไม่เป็นสากลแล้วมันก็มีช่องโหว่ในการโกงได้ทีนี้ครับก็เลยมีคนที่ปกครองโรมันคนถัดมาเนี่ยอย่างจูเลียสซีซ่าเนี่ยเขาต้องการจะเปลี่ยนตรงนี้เพื่อให้ปฏิทินเนี่ยมันคงที่และมันดูเป็นหลักสากลมากขึ้นเพราะฉะนั้นครับจูเลียสซีซ่าเนี่ยเขาเลยมีการคำนวณชั้นสูงแบบคำนวณแบบตึงจัดๆเลยเพื่อไม่ให้มันเกิดช่องว่างที่เกิดขึ้นสุดท้ายครับกลายเป็นว่าคำนวณไปคำนวณมาสิ่งที่พบได้เลยนั่นก็คือจริงๆแล้วปีหนึ่งของโลกเราอ่ะมันไม่ได้มี355วันและมีเดือนพิเศษขึ้นมาอีกเดือนหนึ่งแต่ถ้าเราคำนวณแล้วผลสรุปมาคือโลกของเรานั้นจะมีวันทั้งหมดต่อปีเนี่ยอยู่ที่ 365.24 ยาวเบื่อเป็นแบบหลักทศนิยม 10-20 ตำแหน่งเลยซึ่งเอาตรงๆมันไม่ลงตัวนั่นแหละฉะนั้นครับจูเลียสซีซ่าเนี่ยเขาก็เลยทำการปัดเลขเศษส่วนครับให้เหลืออยู่แค่2หลักเท่านั้นก็คือจาก 365.24 บลาบลาเนี่ยให้เหลือแค่365วันจุด248หรือปัดขึ้นอีกนิดนึงก็กลายเป็น365วันจุด25นั่นเองซึ่งถ้าเกิดฟังดูแล้วเนี่ยตรงนี้หลายๆคนก็เริ่มจะอ๋อแล้วป่ะเพราะว่า1ปีเนี่ยคือมี365วันจุด25มันก็น่าจะใกล้เคียงกับปฏิทินในยุคปัจจุบันแล้วที่แบบว่าทุกๆ4ปีเนี่ยจะมีวันพิเศษขึ้นมา1วันเพราะไอ้จุด25เนี่ยมันคือ6ชั่วโมงต่อวันไงพอมันวนครบรอบ4ปีมันก็เพิ่มไปอีก1วันเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดวันพิเศษขึ้นมา1วันในทุกๆ4ปีซึ่งวันพิเศษนั้นเนี่ยมันก็คือวันที่29กุมภาพันธ์ที่เรากำหนดขึ้นมาในภายหลังนั่นเองครับส่วนตรงนี้เนี่ยเผื่อใครหลายๆคนถามว่าเอ้าแล้วที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย สุดท้ายแล้ววันเริ่มต้นปีมันก็ควรจะเป็นวันที่ 1 มีนาคมเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ ผมลืมบอกตรงนี้ไปนิดนึงครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมั้งตั้งแต่คิงนูมาปอมปิลุสและที่เขาเพิ่มเดือนขึ้นมา 2 เดือนอะซึ่งตอนที่เขาเพิ่มเดือนขึ้นมา 2 เดือนเนี่ยตอนนั้นอะมันมีการเลื่อนวันปีใหม่จากวันที่ 1 มีนาเป็นวันที่ 1 มกราแทนไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นเขาก็ยึดวันที่ 1 มกราเนี่ยมาเป็นวันแรกของปีเรื่อยมาจนถึงจูเลียสซีซ่านั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ดูจะ happy แล้วก็เหมือนกับปฏิทินยุคปัจจุบันแล้วใช่ปะแต่จริงๆครับมันยังเกิดปัญหาอยู่นิดหน่อย ซึ่งปัญหาตรงนี้เนี่ยแบบโอ้โหท่านลงรายละเอียดเนี่ยคือยาวมาก ผมสรุปสั้นๆให้คุณผู้ชมฟังและเข้าใจง่ายเลยนั่นก็คือปัญหาที่ว่านี้นั้นมันคือปัญหาที่ 1 ปีมันไม่ได้มี 365.25 วันแบบที่ผมบอกไงคือผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วใช่ไหมว่าจูเลียสซีซ่าเขาปัดเศษขึ้นได้เป็น 365.25 แต่ในความเป็นจริงแล้วอะคือมันคือ 365.24 blah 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 ไป คือตอนนี้ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นหลักหน่วยนาทีแล้วก็วินาทีแล้วเพราะลองคิดดูว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราคำนวณคาดเคลื่อนไปหรือว่าปัดเศษไปเนี่ยแล้วพอมันผ่านไป10 ปีอะเอา10 ปีคูณกับไอ้เศษที่ปัดไปอะดีไม่ดีมันอาจจะแบบมีวันเพิ่มมาอีกสัก10 วัน 20 วันเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเลยเนี่ยมันเลยทำให้วันปีใหม่เนี่ยมีการคาดเคลื่อนอีกแล้ว จากแทนที่มันจะเป็นวันที่ 1 มกราเนี่ยมันก็เริ่มคาดเคลื่อนไปแบบเอ้ย2 มกราบ้างหรือเอ้ยท้ายปีธันวาบ้าง คือมันไม่นิ่งอ่ะ10 ปีจะเกิดครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายครับเขาก็เลยมีการแก้ไขอีกทีแบบครั้งสุดท้ายเลยที่ทำให้แบบนิ่งที่สุดเลยนั่นก็คือเมื่อประมาณปี 1582 ซึ่งณตอนนั้นนะครับก็ได้มีการแก้ไขสร้างปฏิทินใหม่ขึ้นมา โดยปฏิทินนั้นนะครับเรียกว่าปฏิทินเกกอเรียลซึ่งปฏิทินตัวนี้เนี่ยจะมีการอัปเดตเวอร์ชั่นมาจากจูเลียสซีซ่านั่นก็คือ แทนที่เราจะเพิ่มวันพิเศษ 1 วันทุก ๆ 4 ปีเนี่ยเขาจะมีการคำนวณใหม่หมดเลยครับว่าเราจะเพิ่มวันพิเศษนั้นในวันไหนบ้าง ซึ่งหลักคำนวณนี้ครับค่อนข้างแม่นและตรงมากๆนั่นก็คือ ถ้าสมมติคศไหนหรือว่าคริสตศักราชไหนนะครับไม่ลงท้ายด้วย 2 ตัวแบบ 00 และถ้าเกิดในปีนั้นเนี่ยสามารถหาร 4 แล้วได้ลงตัว ปีนั้นจะมีวันพิเศษเพิ่มขึ้นมา 1 วัน หรืออีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ หากปีไหนลงท้ายด้วย 00 แล้วหาร 400 ลงตัว ปีนั้นก็จะมีวันเพิ่มขึ้นมาอีก 1 วันนั่นเองครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็คือการแก้ปัญหาที่ว่าวันพิเศษที่ว่านี้จะเกิดขึ้นในวันไหนบ้าง และผลที่ออกมาจากตรงนี้ก็คือปฏิทินเราก็จะคงที่ และโลกของเราก็จะมีประมาณ 365.24 บลาบลาต่อปีนั่นเองครับ น่าจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมว่า 1 มกราเนี่ยมายังไงแล้วทำไมเราถึงต้องเป็น 1 มกรานี่ผมรวบรวมมาหมดแล้ว อาจจะสรุปแบบสั้นพอสมควรเลยนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดลงรายละเอียดให้ลึกกว่านี้มันจะแบบโอ้มันจะเข้าหัวมาเต็มไปหมดเลยแล้วคุณผู้ชมอาจจะเข้าใจยาก แต่อันนี้คือผมสรุปให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะครับผมก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้เป็นเกร็ดความรู้กันว่าทำไมถึงเป็น 1 มกราทำไมถึงต้องมีปีใหม่ ตรงนี้ครับได้สรุปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมรักกันชอบกันฮะคลิปแรกของปีแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ F Pongpitak ด้วยแล้วกันนะครับผมและเกิดท่านรักกันชื่นชอบกันก็อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนคลิปของผมต่อไปด้วยแล้วกันนะ ปีนี้สัญญาว่าจะตั้งใจทำให้เต็มที่มากกว่าปีที่แล้วแน่นอนนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปคลิปที่2ของปีจะเป็นอะไรรอติดตามแล้วกันนะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบา ย ปุ๊บ